จากวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ทรงเสด็จสู่สวรรคาลัย ปวงพสกนิกรต่างกลั้นน้ำตาไม่อยู่ หลังจากได้รับการประกาศจากสำนักพระราชวัง ร่วมน้อมถวายบังคม ส่งเสด็จพระราชาผู้ทรงธรรม พระผู้เป็นพ่อของแผ่นดินกลับคืนสู่สวรรคาลัย ลูก ผู้ที่ยังมีลมหายใจยืนเหยียบอยู่บนแผ่นดินของพ่อ ขอเป็นตัวแทนของลิเกคณะดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ ขอให้สัตย์ปฏิญาณ ว่าลูกจะเป็นคนดี ขอทำแต่ความดี และขอเดินตามแนวพระราชดำรัสของพ่อ และบทเพลงเพลงนี้ เป็นเพลงที่ลูกแต่งขึ้น เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระภูมิพล น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ทีมงานดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ ลูกลืมตาเกิดมาบนแผ่นดิน ก็ได้ยินคำว่าพ่อหลวงทรงห่วงใย พ่อแม่เคยเล่าให้ฟัง นี่คือพลังศูนย์รวมใจ ที่คนไทยเขาจงรักและภักดี เพราะท่านทรงงานหนักเพื่อคนไทย แห่งหนใดจะไกลหรือไกลไปทุกที่ ส่งคำสอนให้พอเพียง แค่พอกินแค่พอมี ด้วยวิธีที่ให้คนไทยพึ่งพา ตน พ่อคือพลังแผ่นดิน พ่อยังไม่สิ้นจากใจ ยังอยู่ในใจ ของคนไทย ทุกๆคน พ่อทำให้โลกมากมายเหนื่อยเพียงใดพ่อไม่เคยบ่นเหนื่อยจนวันพ่อ สิ้นลมหายใจ ไม่เคยลืมที่พ่อได้สร้างมา แม้เวลาจะมาพรากพ่อจากไป ลูกจะทำความดี ให้พ่อนี้นั้นภูมิใจ ที่เกิดเป็นไทยเกิดใต้ร่มไทรพ่อภูมิพล พ่อ คือพลังแผ่นดิน พ่อยังไม่สิ้นจากใจ ยังอยู่ในใจ ของคนไทย ทุกๆคน พ่อ ทำให้โลกมากมายเหนื่อยเพียงใดพ่อไม่เคยบ่นเหนื่อยจนวันพ่อ สิ้นลมหายใจ ไม่เคยลืมที่พ่อได้สร้างมา แม้เวลาจะมาพรากพ่อจากไป ลูกจะทำความดี ให้พ่อนี้นั้นภูมิใจ ที่เกิดเป็นไทยเกิดใต้ร่มไทรพ่อภูมิพล ลูกจะทำความดี ให้พ่อนี้นั้นภูมิใจ ที่เกิดเป็นไทยเกิดใต้ร่มไทรพ่อภูมิพล มอบดวงใจอยู่ใต้ร่มไทรพ่อ ภูมิพล
เฮ้